สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวพิรยาตอบวัชระ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้อง เจ็ด เลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมา สอน การทำ suvat ในวิชาฟิสิกส์นะคะ ค่ะ โจทย์ ให้มาว่ารถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งไปตามถนนด้วยความเร่งคงตัว และไปได้ไกล เจ็ดสิบห้า เมตร ภายในเวลา ห้า วินาที ขนาดของความเร่งของรถยนต์เป็นเท่าใด ค่ะ S ก็คือ การกระจัดเนาะ เขาถาม เขาให้มานะคะ ก็ นี่ค่ะ เจ็ดสิบห้า เมตร ปึ๊บ ก็เขียนไปเลยค่ะ เจ็ดสิบห้า เมตร U คือความเร็วต้น ถามว่า U คือตรงไหน นี่ค่ะ เคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง U ก็คือ ศูนย์ เมตรต่อวิ เนาะ V คือความเร็วปลาย ตอนนี้เขายังไม่ได้ใส่มาให้ แล้วก็เว้นไว้ก่อนเนาะ A คือความเร่ง โจทย์ถามหาความเร่งก็นี่เลยค่ะ A ก็เลยต้องใส่เป็น question mark เนาะ T คือเวลา โจทย์กำหนด T มาให้ก็คือนี่ค่ะ ห้า วินาที เขียนไปเลย แสดงว่าโจทย์นี้เขาไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องการ v หรือไม่สนใจ v นั่นเองเนาะ ก็นี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็จะมาวาดรูปค่ะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น วาดรถยนต์ จึ๊บจึ๊บ รถยนต์ที่น่ารักมากค่ะ ระยะทาง เจ็ดสิบห้า เมตร อืม แล้วก็ใช้เวลาในการเคลื่อนที่ นี่ค่ะ t เท่ากับ ห้า วิ อืม เรียบร้อย วาดรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรากำหนดให้ ทางขวาเป็นทิศบวก อืม แล้วก็จะมาเขียนสูตรกันเลยเนาะ แสดงวิธีทำเลย ตอนนี้ สูตรก็คือไม่สนใจ v สูตรก็คือ s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองอืม s ก็คือ เจ็ดสิบห้า เนาะ จึ๊บจึ๊บ u ก็คือ ศูนย์ t ก็คือ ห้า บวกเศษหนึ่งส่วนสอง a ตอนนี้เรายังไม่รู้ก็ใส่ไปก่อนเลยนะคะ a ห้ากำลังสองอืม แล้วก็มาหาค่ากันเลยค่ะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์เนาะ ก็ไม่ต้องใส่ เศษหนึ่งส่วนสองใส่ไป a ห้ากำลังสองก็คือ ยี่สิบห้า อืม แล้วก็ต่อบรรทัดต่อไป ก็คือ เจ็ดสิบห้า ย้ายข้างนะคะ เป็น สอง ส่วน ยี่สิบห้า ไม่สวยเลย เอาใหม่ ปึ๊บ ยี่สิบห้า เท่ากับ a ตัด อืม ก็เป็น สาม สามคูณสองได้หก นี่ a เท่ากับ หก นะคะ ดังนั้น ความเร่ง ของ รถยนต์ มีค่าเท่ากับ หก เมตร ต่อวิกำลังสอง ทิศก็คือไปทางขวานะคะ จบแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ